ฝันนะคะแต่ว่าพอตอนนี้เนี่ยตัวเองเนี่ยได้มาเรียนที่สาขาศิลปกรรมศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยศรีนครินทร์เนี่ยนะคะเขาบอกว่าก็เป็นอะไรที่แบบถูกใจมากแล้วก็ชอบมากค่ะ
ครับ ครับ
ก็โอกาสเนี่ยก็อยากที่จะศึกษาแล้วก็อยากจะเป็นดีไซเนอร์ในอนาคต
โอ้โห
คิดดูนะดีไซเนอร์สวยขนาดนี้
ดีไซเนอร์คือทำเองใส่เองดีกว่าเออ
เออนะ รับรองขายดีแน่นอนค่ะก็บอกว่าอย่างที่บอกไปนะจุดเริ่มต้นของการเข้าวงการหลายคนอาจจะยังไม่รู้น้องมิวบอกว่าเริ่มจากที่น้องมิวเนี่ยถ่ายโฆษณาก่อนนะคะอย่างที่บอกไปนะในช่วงเรียนปีหนึ่งนะคะ
ครับ อืม ครับ อ๋อ
แล้วก็มีโมเดลลิ่งเนี่ยชวนไป cast แล้วก็จากนั้นมาก็มีงานนะคะ เข้ามาเรื่อยๆของทางช่อง สาม ด้วยรวมถึงปัจจุบันอย่างที่เรารู้กันดีสุภาพบุรุษจุฑาเทพ
ครับ
แล้วก็งานอีเวนท์ทั่วไปนะคะ ส่วนพระเอกตัวจริงของน้องหญิงนะคะหรือหญิงแต้วนะคะ
เออ
ในละครเรื่องนี้เขาบอกว่าหนุ่มคนนี้เป็นใครน่ะเหรอคะเขาบอกว่าเป็นคนนอกวงการอ้าวหัวใจไม่สนแล้วนะจ๊ะ
ครับ อ้าว เฮ้ยยังไงครับเนี่ย
นี่ไงล่ะจ๊ะทำงานแล้วค่ะทำงานเกี่ยวกับการดูตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็การขนส่งออกนอกประเทศ
อ่า หึเขาบอกจริงเนี่ย
จริงไม่ธรรมดานะ
<laughs> อ๋อเหรอ
เออเขาเป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีค่ะรู้จักกันมานะคะตั้งแต่
โอ้โห
สามถึงสี่ ปีแรกสมัยเรียนปีหนึ่งใหม่ๆนี่ไงเขาเป็นคนที่คุยกันได้ง่ายนิสัยคล้ายๆกับน้องมิวค่ะเลยทำให้คุยกันรู้เรื่อง
อืม
ซึ่งอันสำคัญก็คือไม่จำเป็นต้องเอาใจหรือว่าตามใจเรา
ครับ
การที่เรามีคนคบกันมีคนคุยกันมันทำให้เรารู้สึกโตขึ้นประมาณแบบนี้นั่นเองจ้า
ครับ เออดีนะที่ออกมายอมรับว่าเอ้ยก็มีคนคุยคุยด้วยงี้ที่โป๊ปทำไมครับเนี่ย
ใช่ ก็อย่างที่บอกไปมันก็แค่เป็นข่าวจิ้นกันเฉยๆถ้าน้องมิวไม่มีใครนี่สินะค่อยว่ากัน
อ๋อ มันดูแปลกใช่ไหมฮะสวยๆแบบนี้นะครับอืม
ถูกนะคะอ่ะส่วนในเล่มนี้ค่ะก็ยังนอกจากจะมีบทสัมภาษณ์ของน้องมิวแล้วนะคะเจมส์เจมส์เจมส์จี
เจมส์ไหนเจมส์ไหนเพิ่ง
เจมส์จิไม่ใช่เจมส์ศัตรูเราเจมส์จิเจมส์จิกำลังมาจ้าน้องเจมส์ของเรานะคะ
อ๋อ อ๋อ โอเคครับ
ไปดูนะคะภาพเนี่ยหล่อๆแบบน้อง
แล้วเจมมามาไหมฮะเจมมาไม่มาโอเค
ฮะเจมส์มาวันนี้ไม่มามีมีเจมส์จิกับน้องบ๊อบน้องน้องบ๊อบธนินมาให้ดูกันนะคะสำหรับสุภาพเออน้องบอมสุภาพบุรุษสุจาอ่าสุธาเจเอาสุธาเทพเอ้ยวันนี้ฉันเป็นอะไรเนี่ย
เจมส์จิ เอ่อบอมบอม ใช่ <laughs> แหมเห็นคนหล่อๆไม่ได้เลยลิ้นพันกันหมดเลย
ลิ้นพันเลยเอออะไรมาแบบนี้นะจ๊ะเอาไปดูกันได้นะจ๊ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับ
ครับ
In Magazine นะเล่มล่าสุดที่ปกสวยๆแบบนี้สำหรับน้องมิวนิษฐานะจ๊ะฝากด้วยละกันค่ะ
ถูกต้องครับช่วงนี้พักเบรกสักครู่หนึ่งครับ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดเซ็งลี้ใบอนุญาตขายตรงกระหึ่ม สะพัดหน้าใหม่จ่ายใบละสามแสน แฉหนี้ส่งเสริมประกันภัยพุ่งพันล้าน กองทุนหมดหน้าตักเจ้าหนี้ฝันค้าง ค่ายสหพัฒน์ประกาศชะลอการลงทุน อ้างพิษนโยบายรัฐดึงกำลังซื้อตกวูบ เนเจอร์แคร์รุกคาดลุยตลาดแป้งเด็ก ชี้ปลอดสารทันคำผลิตจากสารอินทรีย์ นายกกิจธวัฒน์ชี้จุดยืนสมาพันธ์ขายตรงอาเซียน ลั่นภายในสองปีทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์รับตลาด เอ อี ซี เบตเตอร์เวย์ปรับศาสตร์ขีปนาวุธธุรกิจใหม่ ดันสองกลยุทธ์ต่อยอดสู่เป้าสิ้นปี หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ล้านบาท กสิกรไทยควงสสวคลอดเงินกู้ หั่นดอกเบี้ยอุ้ม เอส เอ็ม อี เยียวยาค่าแรง ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ได้ทุกแผงทั่วประเทศเลยนะครับ
มาอยู่กันต่อนะคะในช่วงที่สองค่ะกับรายการดาราวาไรตี้ค่ะในเบรกนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะไปชมภาพบรรยากาศค่ะงานเปิดตัวนะคะเขาเรียกว่าเป็นซีรีส์ดังนะคะเรื่องเยี่ยมนะของประเทศเกาหลีค่ะ
ครับ ดาราวาไรตี้ครับ ครับ อืม ครับ
ที่ทำรายได้แบบถล่มทลายค่ะพี่เต้ยค่ะ
ครับ
สำหรับฟูลเฮาส์ค่ะวุ่นนักรักเต็มบ้านที่ครั้งนั้นน่าเราจำกันได้ไหมคะสำหรับเรนแล้วก็ซองเฮเคียว
อืม หนุ่มเรน ถูกต้องครับ
ต้องบอกว่าเป็นละครที่ดังมากแม้แต่ปัจจุบันนี้นะคะก็ยังมีนำกลับมาให้เราได้ดูกันอีกหลายๆช่อง
เห็นก็บอกว่าเป็นการแจ้งเกิดของซุปเปอร์สตาร์เกาหลีอย่างเรนเลยนะฮะเรื่องนี้
ค่ะ แล้วก็ซองเฮเคียวด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ
งานนี้ค่ะทาง True Vision นะคะแล้วก็นะคะบริษัทนะคะของหนุ่มอนันดาเอเวอริงแฮมนะคะ Hero Production ค่ะเขาขอนำค่ะซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ
อืม ครับ
Full House เนี่ยนำมากลับมาทำใหม่รีเมคใหม่ในฉบับของภาษาไทย
ใช่
เหมือนกับตอนที่เขาทำรักนี้ชั่วนิจนิรันดร์
เป็นไงล่ะ
ครั้งที่แล้วที่ได้พี่ติ๊กเจษฎาพรผลดีนะมารับบทเป็นพี่ชายที่แสนดีเรตติ้งดีมากๆ
โอ้โห ครับ
ภาพสวยยกนิ้วให้ใครที่ยังไม่มีโอกาสได้ดูไปดูซะ
เออ ถูกต้อง
แล้วก็บอกว่ากระแสตอบรับดีมากงานนี้หนุ่มอนันดาเลยได้ใจ
โอ้
ขอทำต่อเรื่องที่สอง
โห ผู้กำกับหนุ่มสุดหล่อ่
ใช
อืม
ไฟแรงมากแต่ว่ายังได้นางเอกคู่ขวัญคนเดิมค่ะสำหรับน้องออมสุชาวของเราแต่งานนี้พระเอกที่จะมาสวมบทนะเป็นคุณชายกวนประสาท
ครับ อืม ใครฮะ
ไม่ใช่ใครอื่นที่ไหนค่ะน้องไม้พิรัตน์ของเรา
หรือว่าคุณไมค์ดิแองเจโลอืม
ใช่เขาบอกว่าบทนี้ต้องเป็นหนุ่มไม้เลยนะคะหนุ่มอนันดาบอกเพราะว่าเป็นคนที่หน้านิ่งๆแต่ในแววตาเนี่ยมันค้านอยู่ตลอดเวลามันกวนใจอยู่ตลอดเวลาและน้องออมของเราก็จะมีลักษณะคล้ายกับซองเฮเคียว
ครับ อ๋อ อืม
นางเอกคนนี้เนี่ยดังไกลนะที่ประเทศจีนต้องบอกแบบนี้นะจ๊ะเป็นขวัญใจของคนจีนเลยสำหรับน้องน้องออมของเราอ่ะวันนี้เราเลยมีภาพบรรยากาศงานเปิดตัวซีรีส์เรื่องนี้ฟูลเฮาส์วุ่นนักรักเต็มบ้านมาฝากกันค่ะ
ใช่ครับ อืม ครับ ครับ
เรื่องแล้วเศร้ามากเลยรักนี้ชั่วนิรันดร์ดราม่าสุด
ก็จริงๆคือคือคือถ้าเกิดเรา มานึกถึงแนวสนุกสนานเนี่ยมันก็อาจจะ
ๆค่ะ
เข้ากับคนดูไหมนะฮะคือผู้ชมก็อาจจะชอบนะครับแล้วก็
บ้านเราน่าจะชอบ ค่ะ
สุดท้ายก็คือว่าเราคิดว่า เรา เป็นเจ้าของเรื่องซีรีส์อะไรต่างๆในเอเชียเนี่ยจริงๆเรารีเมคทำพวกนี้มาให้มันดีๆเนี่ยมันก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งซึ่งคนดูเขาเขาจะพอใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้คิดว่าทุกอย่างจะละครของเราจะเป็นการทำรีเมคทั้งหมดนะฮะแต่ว่าเผอิญในช่วงที่ผ่านมามันมันติดต่อกันสามเรื่องนะครับและเรื่องต่อไปผมคิดว่าก็อยากจะฝากฝากไว้ด้วยว่าเราก็เตรียมไว้ก็คงจะไม่ใช่รีเมคแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะอาจจะเป็นแบบฉบับของคนไทยเลย
<laughs> ฮะฮะได้ครับ
ค่ะ ถามทางโปรดิวเซอร์บ้างค่ะ
ครับผม
ทาง True Vision บอกว่าอยากจะรู้ว่ายังไงกับการทำ comedy เพราะฉะนั้นเรามีไม้เด็ดอะไรคะที่มากระชากใจแฟนซีรีส์ชาวไทย
ครับ <laughs> ครับทุกคนชินกับผมในในเชิงของดราม่าใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้นี้คิดว่าไมค์มันไม่ทำงานจะบอกพี่บอลรู้สึกว่าแบบผมจะจับมันแก้ผ้าทุกตอนเลยดีกว่าคราวนี้เอาเอา <laughs> คือ
เป็นจุดขายเหรอคะสรุปวันนี้คือไม้เด็ดของเราใช่ไหมคะ
คือตลกไม่ไม่ตลกไม่รู้ละเอาเป็นว่าเห็นซิกแพคทุกวันอะไร
ค่ะ
ก็ก็คือจริงๆอ่ะไอสิ่งที่เรา deny ไม่ได้เนี่ยคือ Full House เนี่ยมันเป็นเรื่องของเคมีระหว่างพระเอกกับนางเอก
ค่ะ
เพราะเรื่องผู้กำกับก็ได้มาด้วยนะฮะวันนี้ก็คือต้องขอบคุณพี่เขามากคุณเพียวนะคือคราวนี้เคมีระหว่างพระเอกกับนางเอกเนี่ยสำคัญมาก
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วผมเป็นสิ่งที่ผมเป็นห่วงมากและเมื่อประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเรามีการ read through และคือแค่นั่งอ่านกันอยู่อยู่บนโต๊ะนะและอ่านแห้งๆคือพวก
ค่ะ
read through เขาจะอ่านกันแบบไม่ได้ใส่อารมณ์อะไรมากมายอ่ะผมผมนั่งอยู่ตรงนั้นนี่คือแบบผมอินกับพวกเขามาก
โอ
ถึงขั้น้ว่าแบบตอนนี้ผมตื่นเต้นมากผมแบบรู้สึกดีกับมันมากแล้วผมแบบอยากรีบๆทำเพราะอยากดูมากเลยตอนนี้ฮะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องราวมันสนุกมากจริงๆ
ใช่คือต้องบอกว่าเคมีเขาลงตัวอย่างนี้ใช่ไหมคะ
สนองตรงนี้คือในสิ่งที่เราทำกันแบบในหลายสิบปีที่ผ่านมานี่ก็คือจะเป็นระบบ switching ซึ่งอพอเราได้มีการพัฒนาเรื่องของสัญญาณแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันถึงเวลาที่ทุกคนควรจะต้องพัฒนาเรื่องของอุปกรณ์ด้วยคือมันก็มีอุปสรรคอยู่เหมือนกันว่าพอเราพัฒนาเป็น เอช ดี เนี่ยระบบการถ่ายทำเนี่ยก็จะยากขึ้น
ค่ะ
คือทุกอย่างก็จะมาอยู่ในระบบของฟิล์มก็ทีมงานของผมทุกคนไม่ว่าจะเป็นช่างไฟจะเป็นผู้กำกับหรือทีมงานทุกส่วนเนี่ยจะมาจากสายฟิล์มกันหมด
อืม
คือมันก็เป็นโจทย์ที่ยากขึ้น
เราดูสถานที่เกาหลีไว้ตรงไหนส่วนไหนยังไงบ้างคะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะดิฉันแสดงยินดีเป็นความเรื่องซีรีส์รีเมคของพี่ๆและคุณอนันดาพูดแล้วเป็นละครของซีรีส์ของ Full House เป็นครั้งแรกละครที่เกาหลีมาถ่ายที่ภูเก็ตประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
ถึงจะว่าทั้งภาพเกาหลีและไทยมีด้วยกันถึงจะว่าครั้งนี้เป็นครบรอบห้าสิบห้าปี ความสัมพันธ์ระหว่างไทยเกาหลี Full House ครั้งหนึ่งเป็นซีรีส์รีเมคที่ไทยที่เกาหลี เป็นเหมือนเป็นสะพานเชื่อมโยงระหว่างไทยเกาหลีด้วยนะคะ
ค่ะ
โดยที่ถึง Original Full House เราเป็นดูแลทั้งหมด ถึงจะว่าเป็นโดยที่สนับสนุนจากรัฐบาลไทยด้วย ถึงจะครั้งนี้เราดิฉันดีใจมาก
ค่ะ
โดยที่เป็นซีรีส์ของซีรีส์ครั้งนี้เราไปรีเมคที่เกาหลี ทุกท่านน่าจะเป็นดูฤดูร้อนของเกาหลี โดยทั่วไปซีรีส์เกาหลีมีหิมะตกทั้งนั้นเลย
ใช่
หลายๆสิ่งที่คนไทยไม่เคยดูและจะเป็นไม่เคยไปด้วย หรือว่าจะไม่เคยเห็นฉากที่ไหนละครมีหลายที่มากมายนะคะ
ค่ะ โอ้โหเห็นใน Full House เรื่องแรกเลย
ค่ะ
อยากทราบนิดนึงค่ะว่า summer ของเกาหลีนี่สวยยังไงบ้างคะ
คือจริงๆประเทศเกาหลีมีสี่ฤดูนะคะ
ค่ะ
ฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อน
ทุกอย่างเรารู้สึกแบบน่าสนใจค่ะน่าสนใจมันดูพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งก็เลยรับปากแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
ค่ะ คือตอบรับในทันทีเลยกดดันไหมคะสำหรับการมาทำ Full House
กดดันมากค่ะกดดันมากแต่แต่แต่ค่อนข้างโชคดีตรงที่ยิ่งนักแสดงแล้วก็ทางคุณอนันดาไม่ไม่ได้กดดันทีมงานก็ปล่อยให้ทำงานปล่อยให้คิดปล่อยให้ทุกอย่างแบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เปิดกล้องเดี๋ยวจะเปลี่ยนหมดฮะ จะไป
อ้าว ไม่เป็นอย่างที่พูดแล้ว
ผมจะไปปลุกทีมงานเองเลยกดดันตั้งแต่ตีห้า
<laughs> เป็นหน้าที่โปรดิวเซอร์ที่ดีมากค่ะพอมาถึงรับปากเรียบร้อยแล้วการคัดเลือกนักแสดงล่ะ
มี casting ค่ะของเรามี casting casting จริงๆแล้วเราก็มีมีให้นักแสดงทั้งทั้งที่เออเคยเห็นหน้าแล้วเคยเป็นดาราแล้วหรือยังไม่เป็นเราเรา
ค่ะ ค่ะ
cast หมดค่ะซึ่งนักแสดงทุกจริงๆต้องบอกก่อนว่าถ้าสมมุติว่าเออดูแล้วเราจะบอกว่ามันจะไม่ได้เหมือนอย่างของเกาหลีเสียทีเดียวนะคะเราจะมีมีวัฒนธรรมเรามีสังคมเรามีทุกอย่างมีความเป็นไทยเข้ามาค่ะแต่เรายังคงความสนุกความความดราม่าเล็กๆแต่หัวเราะเยอะๆนะคะเรายังแล้วก็เพลงเพราะเรายังคงคอนเซ็ปต์ทุกอย่างไว้หมดค่ะ
ค่ะ พระเอกสุดหล่อของเรานะคะเอาละค่ะตามมาด้วยนางเอกของเราค่ะคุณออมสุชามานะยิ่งนะคะคุณเจนสุดาปานโตค่ะพอได้ดู
ครับ
Full House ในแบบต้นฉบับรู้สึกยังไงบ้างกับ Full House
รู้สึกรักครับผมฮะแล้วรู้สึกว่าเราจะสามารถเป็นตัวละครตัวนี้ได้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ก็อย่างที่บอกครับผมก็กลับไปดูเพื่อทำการบ้านว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรแล้วก็ตัวละครของเขาเนี่ยเป็นยังไงแล้วคือเขาเล่นไว้ยังไงอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะอ่าเอาละค่ะมา
ถือว่าใกล้ตัวกว่าค่ะ
ค่ะแล้วมีการเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็เตรียมตัวเยอะค่ะ อย่างเอ่อคือออมต้องสลัดความเป็นตัวละครที่ออมทำความเข้าใจมาตลอดใน Autumn in My Heart ก็คือเอาออกไปแล้วก็เติมความมีชีวิตชีวาของตัวละครตัวใหม่ที่ออมจะต้องรับบทบาทอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็ทำการบ้านหนักอยู่เหมือนกันค่ะ
ค่ะอย่างที่คุณอนันต์บอกว่าได้มีการอ่านบทด้วยกันแล้วกับคุณไม้บอกว่าเคมีลงตัวมากๆรู้สึกยังไงคะที่ได้ร่วมงานกัน
ค่ะ ก็ดีใจค่ะที่เป็นไมค์เพราะว่าทุกอย่างมันมันมันจะง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็เหมือนเป็นเพื่อนกันมาก่อนอยู่แล้ว
ถึงนักแสดงท่านต่อไป
ค่ะ
คุณเจนสุดาในเรื่องรับบทเป็นอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ เอ่อรับบทเป็นมินตราค่ะก็เป็นเอ่อเป็นเป็นคนที่โตมากับพี่อาร์ตแล้วก็ไมค์ด้วยค่ะแล้วก็แล้วก็เหมือนเหมือนเป็นเป็นสไตลิสต์ให้กับไมค์ด้วยค่ะแล้วก็แต่ว่าเราก็เอ่ออยากจะเก็บไว้ทั้งสองคนก็เลย
ค่ะ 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 เออ เลือกไม่ถูกเนาะ
เลยแบบทำใจลำบาก
ค่ะ
ค่ะ
character เป็นยังไงบ้างคะกับเรื่องนี้
ก็เป็น character ที่ค่อนข้างก็ใกล้ใกล้ตัวเหมือนกันค่ะ
เป็นดีไซเนอร์ด้วยชีวิตจริงก็เป็นด้วย
ใช่ใช่ เออนิดนึง
เออ
<laughs> ค่ะค่ะก็สนุกมากเลยค่ะ
ค่ะมาถึงน้องเนสบ้างถือว่าเป็นการเล่นซีรีส์เรื่องแรกเลย
ค่ะ ใช่ค่ะเรื่องแรกเลยค่ะ
แล้วก็เจอดูสิคะสี่คนที่เรียกว่าสุดยอดมากๆเลยเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ ตื่นเต้นค่ะตอนแรกที่ได้ไป cast ใช่ไหมคะยังไม่รู้ว่าเป็นอ่าซีรีส์เรื่องอะไรแต่ก็คือทำเต็มที่ค่ะบทที่พี่เขาให้เล่นก็ออกแนวเป็นเป็นตัวเองมากๆเลยค่ะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ให้มีการพูดภาษาอีสานด้วยอะไรเงี้ยเราเนเป็นคนขอนแก่นนะคะถนัดมากเรื่องภาษาอีสานนะคะแล้วก็
ค่ะ อาร์ตบ้างค่ะไม่ได้เห็นพี่อาร์ตเล่นละครหรือว่าซีรีส์นานแล้วสักพักหนึ่งเขาจะเห็นในรูปแบบของพิธีกรแล้วก็เป็นผู้บริหารให้กับช่อง In Channel ด้วยกับเรื่องนี้เป็นยังไงทำไมถึงได้ตกลงใจที่จะเล่นซีรีส์ Full House คะ
พอดีคิว
เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจสาวๆเลยที่เราดู Full House ในในเวอร์ชันของเกาหลีเป็นยังไงบ้างคะกับบทบาทตรงนี้
ก็รู้สึกคือเหมือนเป็นรุ่นพี่ แต่ว่าไม่ได้เป็นรุ่นพี่ขนาดนั้น จากที่เล่นเวิร์กช็อปกันก็สนุกดี เพราะว่าได้รู้จักแต่เจนไม่ได้มานี่วันนั้น
ค่ะ
ไม่ได้มาแต่ก็ไปเวิร์กช็อปเมื่อกี้
ฝากถึงแฟนๆเริ่มจากพี่อาร์ตก่อนเลยค่ะกับ Full House